หนูไม่ได้ทำงานค่ะหนูไม่ได้ทำงานค่ะพี่หนูเปิดกิจการค่ะพี่ เบอร์สามเบอร์สามโอ้ทุกคน <sighs> จะสงสารหรือว่าจะสมน้ำหน้าดีครับทุกคน สาวลาวด่าไทย ทำมาหากินอยู่ไทย แท้ๆเกม บอกแล้วอย่าเก่งอืม สวัสดีครับ พบกับผม Narong Channel ทุกคนผมห่างหายจากกระแสของ ลาวเนี่ย นานมามากแล้วนะครับทุกคน เฮ้ย
ต้องแก้ปัญหาความจนทำเพื่อทุกคนด้วยความจริงใจเบอร์สามไม่มีโกหกเพื่อเป็นนายกขอมาดูแลพี่น้องพ่อแม่คนเฒ่าคนแก่เอาไปช่วยกันเบอร์สามไม่มีโกหกเพื่อเป็นนายกขอ
เฮ้ย <laughs> กำลังจะอัดคลิป ยังไงล่ะได้ฟังเพลงแล้วไหมล่ะทุกคนมา ต่อเลยไม่ โอ้ย มันเลือกกันอย่างย้ำนี้เหรอ ทุกคน สาวลาวนะครับโอ้ย อัดคลิปไม่ว่านี่เล่นไลฟ์สดเลยครับทุกคน ด่าไทย เฮ้ย สาวลาวเหยียดไทย ก่อน ไหว้สวย จุดจบมันก็มีอยู่ซ้ำนี่แหละ ทุกคน จุดจบมันก็มีแค่นี้ ด่าด่าด่าจะเห็นหลายคลิปแล้วนะ คนลาวบางคนเนี่ยไม่ว่าจะเป็นคนลาวบางคนเขมรบางคนต่างด้าวบางคนเนี่ยครับทุกคน เนี่ยอัดคลิปแบบเนี้ย เยอะมากนะ นะเยอะมาก แล้วก็ส่วนมากนะไม่ได้อยู่ประเทศตัวเองด้วยนะครับ อยู่ที่ประเทศไทยทำงานที่ไทยบางคนก็เปิดกิจการที่ไทย บางคนขายของขายอะไรที่ไทย แต่อัดคลิป แบบเนี้ยสไตล์แบบเนี้ย เห็นอัดคลิปสไตล์แบบนี้ทุกคน โดนทุกราย นะโดนทุกรายโดนเก็บเรียบทุกรายเลย สุดท้ายเป็นยังไง กราบขอโทษขออภัย ของไทยทุกๆคนด้วยนะคะด้วยนะครับ เป็นที่รู้เท่าไม่ถึงการ ก็กราบขออภัยด้วยนะคะ เนี่ย จุดจบมันก็อยู่ตรงนี้แหละ นะ ตอนแรกก็เก่ง นะครับทุกคนเนี่ยอย่างสาวคนนี้เป็นไงล่ะ นะ อะไรนะ นุชไม่ได้ อ่าทำงานนะนุชไม่ได้ทำงานนะนุชเปิดกิจการนะคะ แล้วก็ไม่ได้ขอทานแดกเหมือนไทย <laughs> เฮ้ย อยู่ไทย ขายของที่ไทย ไลฟ์สดที่ไทยเห็นว่าอยู่ที่ไทยเนี่ยจะสิบห้าปีแล้วนะทุกคนอยู่มาสิบห้าปีแล้วนะ ทุกคนเนี่ยเออ ทำเป็นเก่งสุดท้ายก็ไหว้สวยโอเคทุกคนเดี๋ยวเรามาดู นะเรามาดูดีกว่านะครับว่า สาวลาวเขาเนี่ย เขาพูดยังไงบ้าง ทุกคนเดี๋ยวไปดูกันเลย
นุชไม่ได้ทำงานค่ะนุชเปิดกิจการเป็นของตัวเองค่ะพี่คนอย่างนุชไม่เคยทำงานค่ะประเทศลาวอ่ะตาขาวจริงแต่ไม่เคยขอทานกินนะแต่ประเทศไทยอ่ะตาไม่ขาวแต่ขอทานแดกอ่ะ
คนอย่างนู้นไม่เคยทำงานค่ะ
คือไลฟ์สดของ TikTok ค่ะพี่คนนั้นอ่ะเขาเข้าไปด่าคนลาวพอหนูเข้าไปดูไลฟ์สดเขาพอดีหนูก็ของขึ้นกับเขาเสร็จแล้วมีน้องคนหนึ่งพิมพ์เข้ามาว่าเราตาขาวอะไรอย่างเงี้ยคือหนูหลุดอะพี่หนูยอมรับเลย
โดนจับแล้วเห็นป่ะ
ประเด็นมันเดือดตรงที่เราบอกว่าขอทาน
คือหนูอ่ะพูดจริงค่ะพี่แต่คือหนูจะบอกว่าประเทศไทยยังมีขอทานอยู่เลยพี่พูดอย่างนี้นะพี่พี่กลับไปดูประเทศพี่ก่อนไหมอะไรประมาณนี้ค่ะ
อืม
คือมันมีจริงที่ทุกวันนี้ก็มีก็อยากจะขอโทษค่ะอยากจะขอโทษค่ะที่พูดไปหนูยอมรับว่าหนูผิดเพราะว่าหนูมาอยู่ประเทศไทยตั้งแต่อายุสิบห้าประเทศไทยดีกับหนูมากค่ะแต่คือแบบว่าที่หนูพูดไปคืออารมณ์ที่แบบว่ามันหลุดแล้วอะพี่
ใช่ไหม เออ
เฮ้ยทุกคน นะ มันหลุดแล้วค่ะมันหลุดแล้ว สงสารไหม <laughs> สงสารไหม คนแบบนี้สงสารไหมครับ นะ อย่าไปสงสารเลยนะขายของอีกมาเปิดธุรกิจ ผิดกฎหมายอีก โอ้โห สุดยอดจริงๆแม่ค้าสาวลาวคนนี้ เจิดจรัสในโซเชียลโดนไทย ลุมด่าเละ อือหือเขาเรียกว่าอะไรนะ นุชกำแพงเพชร จบเกม พูดไม่ได้ไง คนไทยเอาแต่ขอทาน อืม เฮ้ยเหนื่อยจริงๆแต่ละวัน ความซวยมาเยือน เพราะปากจริงๆ ฟังอีกรอบ
ทำงานที่กำแพงเพชรค่ะพี่มาเลยค่ะหน้าโรงพยาบาลกำแพงเพชรค่ะพี่มาเลยค่ะ นุชไม่ได้ทำงานค่ะนุชเปิดกิจการเป็นของตัวเองค่ะพี่ คนอย่างนุชไม่เคยทำงานค่ะประเทศลาวอ่ะตาขาวจริงแต่ไม่เคยขอทานกินนะแต่ประเทศไทยอ่ะ ตาไม่ขาวแต่ขอทาน
นี่ทุกคน ประเทศลาวเนี่ยตาขาวจริงแต่ไม่เคยขอทาน แต่ ประเทศไทย ตาไม่ขาวแต่ยังขอทาน อยู่เลย นี่ประโยคนี้ จะพูดอะไรก็พูดพูดไม่เป็นการเป็นงานเลยทุกคนนะ พูดไม่เป็นการเป็นเขาพูดว่า ประเทศลาวใช่ไหมประเทศลาว ประเทศลาวคือเขารวมเลยนะรวมเลยนะประเทศลาวเนี่ย ไม่เคยขอทาน ประเทศลาวเนี่ยตาขาวจริงแต่ไม่เคยขอทาน นะแล้วเขาก็บอกอีกว่า ประเทศไทยอืมทุกคน ประเทศไทยเนี่ยก็มันก็ทั้งหมดเลยนะประเทศไทยก็คือคนไทยทั้งหมดเลย ไม่ได้ตาขาว แต่ยังขอทานดักอยู่เลย ทำไมกล้าพูดอ่ะ ประเทศไทย นะครับ แต่บางคนเนี่ยก็พูดว่าคนไทยบางคนอ่าโซเชียลมันก็ มันไม่ได้ขนาดนั้นนะครับเพราะว่าบางคนเนี่ยเขาก็รู้นะครับว่า คนไทยบางคนก็ยังมีขอทาน เหมือนกันนะครับแต่มันไม่ได้เยอะขนาดนั้น นะครับทุกคนก็ แต่ที่เขาพูด ก็คือประเทศไทย และก็คนไทย ยัง ไม่ได้ตาขาวยัง ขอทานแดกอยู่เลย อ่าทุกคนคิดว่ายังไงล่ะหืม นะ อ่ะไม่ใช่ว่าขอทานที่ไทยไม่มีมีครับขอทานที่ไทยอ่ะ นะแถวบขสที่ผมก็มี นะครับ นะขอทานเป็นคนไทย แต่ เจ๊ลาวดันมาพูดแบบนี้มันก็งานเข้าสิครับ อ่ะ สุดท้ายครับโดนจับไหว้สวย อ่าโดนจับไหว้สวยคนแบบนี้สมควรจะเอาอยู่ไหมเอ่ย เนรเทศไป <laughs> อย่าเก็บไว้เนรเทศไปครับทุกคนครับ อ่ะ สุดท้ายเจ้าตัวก็ ยกมือไหว้ขอโทษนะครับ นะครับยกมือไหว้ขอโทษก็เขาก็บอกว่าเขาเนี่ย อ่าของขึ้นนะครับของขึ้นถูกด่าว่าลาวตาขาวก่อน นะครับถูกถูกด่าว่าลาวตาขาวก่อนเขาก็เลยด่ากลับนะครับทุกคนล่าสุดก็ทางเจ้าหน้าที่ก็ได้จับกุมเรียบร้อยนะครับก็เตรียมดำเนินคดี และผลักดันกับ ต้นทางก็คือสปป.ลาว คราวนี้แหละจะได้รู้ว่าการปากดีนั้นน่ะ ไม่ได้ดูกาลเทศะอะไรเลย ว่ามันมีผลเสียขนาดไหนเวลาไลฟ์สดพูดนะครับฝากเตือนนะครับพี่น้อง เพื่อนบ้านทุกคนนะครับ นะ อย่าทำพฤติกรรมแบบนี้นะครับทุกคน อย่าทำพฤติกรรมแบบนี้มันมันไม่ดีนะครับมันไม่ดีนะเราทำงานเรามาทำงานหาเงิน เราจะไปด่า ไลฟ์สดด่าทำคลิปวิดีโอด่าที่เคยผ่านมาเนี่ย เพื่อนบ้านเนี่ยก็ทำคลิปแบบแบบเนี้ยเยอะมากๆทุกคน นะ ทำมาหากินกันดีกว่านะครับทุกคนโอเคทุกคนมาเรามาฟังความคิดของชาวโซเชียลดูนะครับว่าหลังจากที่เขาได้เจอเหตุการณ์แบบนี้ทุกคนคนไทยเนี่ยเขาจะมีความรู้สึกยังไงบ้าง มาดูว่า คนไทยเขาเม้นกันยังไง มาชมกันเลยครับ มาฟังความคิดเห็นแรกนะครับคนนี้เขาบอกว่าอย่าให้เรื่องมันเงียบ ต้องตามว่าส่งกลับจริงไหมและติดคุกหรือไม่อือหือต้องตามเรื่องนี้เลยนะครับว่าเขาส่งกลับจริงๆหรือเปล่านะครับ ความคิดเห็นต่อมานะครับความคิดเห็นต่อมาเขาบอกว่าหวังว่าไม่ใช่ปรับแล้วปล่อยมาขายเหมือนเดิมนะไม่ต้องห่วงครับ นุชกำแพงเพชรใช่ไหมเนี่ยครับทุกคนคนไทยเขาช่วยกันอยู่แล้วช่วยกันช่วยกันแชร์อยู่แล้วนะครับทุกคนถ้าเจ้าหน้าที่ไม่ทำตามไม่ไล่กลับให้พ้นประเทศ ต้นทางนะครับ เขาจะโดนเล่นงานแน่นอนนะครับนะถ้ายังไปเห็นขายของที่กำแพงเพชรอยู่นะครับ ไม่ต้องห่วงเต็ม TikTok เต็มโซเชียลแน่นอน นะแล้วก็เจ้าหน้าที่เนี่ยก็ต้องโดนด้วยนะครับ นะ ไม่ต้องห่วงเลยนี่แหละครับปากพาจน คนคิดต่อมาครับคนนี้เขาบอกว่าอย่าปากดีนะคนลาวทั้งหลายที่เข้ามาทำงาน ที่ประเทศกอลนะมึง มาทางไหนกลับไปทางนั้นได้เช่นกัน นะ คนคิดต่อมานะครับคนนี้เขาบอกว่าสมควรแล้วค่ะมาอยู่ประเทศไทยทำมาหากินแต่อัดคลิปด่า เหยียดเจ้าของประเทศมันใช่เรื่องหรือไงฮะ อืม ความคิดต่อมาครับคนนี้เขาบอกว่า ไม่ใช่คนสุดท้ายนะยังมีอีกเยอะ เดี๋ยวก็ทยอยทยอย ขับไล่ออกพ้นประเทศให้หมดคนประเภทแบบเนี้ยทุกคน ความคิดต่อมานะครับคนนี้เขาบอกว่าต้องไม่ให้กลับ เข้ามาในประเทศเราอีกพวกกินบนเรือนขี้บนรถรังคาอย่ามาอ้างว่ารู้เท่าไม่ถึงการ มึงต้องความมึงต้องการความสะใจคุณเลยด่าออกมา คนประเทศ กู ดูออก คุณยินต่อมาครับคนนี้เขาว่าคนแบบนี้ไม่สมควรที่อยู่ในประเทศไทยตั้งแต่ตอนแรกมาดูถูกเจ้าของประเทศแบบนี้แต่ตัวเองเนี่ยดันมาอาศัยประเทศเขาทำมาหากินถ้าพูดหยาบๆมันน่าเนะอืมแตงอาแต่ไม่ทำดีกว่ากลัวบาป ถูกต้องครับปล่อยให้เจ้าหน้าที่กฎหมายเขาดำเนินงานกันเองเนาะไง โอเคทุกคนความคิดต่อมานะครับคนนี้เขาบอกว่า เฮ้ยกลับไปปากดีที่บ้านเกิดนะ bye bye ทำงานทำงานสบายสบายไม่ชอบ กลับไปดำนาเถอะ <laughs> ความคิดต่อมานะครับคนนี้เขาบอกว่าทีมผู้ร้องช่วยกันครับให้บ้านเมืองเราเจริญไม่ต้องแบกพวกเอาพวกเขาอีกต่อไป จงรู้ไว้ว่าเรื่องแบบนี้หน่วยงานไทยจะเร็วมากๆนะแค่มีประเด็นนิดเดียวตามจับได้ทันที ตบมือให้เจ้าหน้าที่ แต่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 ตบมือให้แล้วนะ แต่อย่าให้ไปเห็นเจ๊นุชกำแพงเพชร ไปเปิดธุรกิจอีกล่ะครับ นะ เดี๋ยวคุณจะโดนนะครับอือหือโซเชียลมันแรงนะที่ประเทศไทย ความคิดเห็นต่อมานะครับคนนี้เขาบอกว่า ทำไมเขาต้องด่าไทยด้วย อืม ถ้าเขามาทำมาหากินในบ้านเราสันดานแบบนี้โอ้โหไม่เอามัน ไม่เอาไม่เอา มันมีคำที่ไม่สุภาพเนาะไม่อ่านดีกว่านะครับ ความเห็นต่อมานะครับคุณเรียกว่าจบที่การไหว้สวยนะเจ๊ปากแจ๋วปากดีหายไปไหนแบบนี้เขาเรียกว่าไม่แน่จริงนี่ว่า ไม่ใช่คนไทยที่ด่าพวกคุณนะ คนลาวด้วยกัน เขายังด่าลุมด่าเป็นทอดๆเลย ไม่ใช่แต่ไทยนะครับลาวก็ยังด่านะครับ นะ คนนี้เขาว่าเดินทางปลอดภัยนะคนสวยปากดี <laughs> โอ้ จัดหนักจัดเต็มเลยคนทรพีไม่มีวันเจริญ มีอีกเยอะขึ้นบัญชีดำไว้เลยระวังจะแอบเข้ามา ทุกคน นี่แหละครับ ที่เขาบอกว่า บอกว่าอะไรนะ กินบนเรือนขี้รถบนหลังคา จบเกม นะเข้ามาอาศัยแผ่นดินไทย อยู่เข้ามาแบบผิดกฎหมายเข้ามาเปิดกิจการขายของแย่งอาชีพคนไทย ผิดกฎหมายอยู่แล้วยังจะมาทำคลิป ด่าคนไทย มาสุดท้ายก็มาทำคลิปขอโทษ ตบหัวแล้วลูบหลังจริงๆเนาะ ไม่ให้อภัยนะ คนทำมาหากินอยู่บนแผ่นดินไทย โอเคครับทุกคนครับเป็นยังไงบ้างหลังจากที่ทุกคนได้รู้เรื่องราวแบบนี้แล้วนะครับทุกคนได้ฟังความคิดเห็นของชาวโซเชียลแล้วรู้สึกยังไงกันบ้างก็สามารถคอมเมนต์กันได้เลยนะครับโอเคครับถ้าใครชอบก็อย่าลืมนะครับฝากกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ให้ช่องผม Narong Channel ด้วยนะครับทุกคน ก็ ก็คนดีๆก็ยังมีนะครับ มีคนลาวดีๆในประเทศไทยเราเนี่ยอีกเยอะนะครับที่ตั้งใจทำมาหากินหาเลี้ยงครอบครัวนะครับแล้วก็ ไม่ยุ่งกับเรื่องของคนไทยนะครับ จะมีแค่คนบางกลุ่มบางส่วนเท่านั้นนะครับที่ทำให้ คนลาวเนี่ยเขาดูแย่ไปด้วยกัน นะครับนะเขาดูแย่ไปด้วยเลย ตัวอย่างตัวอย่างก็มีให้เห็นอยู่แล้วนะครับ อัดคลิปด่าคนไทยว่าประเทศไทยแบบนั้นแบบนี้นะครับแต่ก็ยังปากดีนะครับแบบนี้ก็สมควรแล้วนะครับที่จะ ขับ ออกพ้นประเทศนะครับ จะสำนึกตัวอีกทีก็โดนไล่ไปแล้วนะครับไม่ได้ช่วยอะไรนะครับทุกคนก็ สะใจสมใจคนไทย โดนแบบนี้สมควรแล้วนะครับก็ตบมือให้กับเจ้าหน้าที่อีกครั้ง โอเคครับทุกคนครับ อย่าลืมกด subscribe กดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับทุกคนไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ Narong Channel สวัสดีครับ เฮ้ย นุชไม่ได้ทำงานนุชไม่ได้ทำงาน นุชเปิดกิจการมาเลยเนี่ยอยู่กำแพงเพชร จบเกม เจนุชเอ้ยเป็นไงล่ะอยู่ดีๆไม่ว่าดี <laughs> โดน